สวัสดีนักเรียนเราก็มาดูแบบฝึกหัดต่อ ข้อ 9 กับข้อ 10 มันก็จะคล้ายๆกับข้อ 8 ที่เราเคยทำนะ บริษัทรักชาติส่งสินค้าไปฝากร้านผักกาดขาย มีรายการเกี่ยวกับการฝากขายดังนี้ ปี 25x3 1 ตุลารักชาติส่งสินค้าไปฝากผักกาดขายในราคา 120,000 เธอก็บันทึกฝากขาย 120,000 ยังไม่รู้ว่ากี่ชิ้นชิ้นละเท่าไหร่นะ อันนี้เขาให้บันทึกแบบเพอริก็เครดิตสินค้าส่งไปฝากขาย ต่อไปรักชาติจ่ายค่าขนสินค้าไปฝากขาย ผู้ฝากจ่ายค่าใช้จ่าย เธอก็เดบิตฝากขายร้านผักกาดเครดิตเงินสด ต่อไปผักกาดจ่ายค่าขนเข้า เธอก็มาบันทึกทางด้านผู้รับฝากนะจ่ายค่าใช้จ่าย ต่อไปผักกาดขายสินค้า 10 ชิ้นเป็นเงินสด 4,000 และจ่ายค่าขนสินค้าให้ลูกค้า เธอก็บันทึกขาย 10 ชิ้น แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่าย 2,900 ทางด้านผู้รับฝาก ต่อไปบริษัทรักชาติส่งเงินให้ร้านผักกาดเพื่อทดลองเป็นค่าใช้จ่าย รักชาติคือผู้ฝาก อันนี้คือเงินทดลอง ผู้ฝากเป็นคนส่งเงิน ผู้ฝากก็จะเดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายเครดิตเงินสด ส่วนผู้รับฝากรับเงินก็จะเดบิตเงินสดเครดิตรับฝากขายนะ เสร็จแล้วร้านผักกาดส่งสินค้าชำรุดคืน 5 ชิ้น เป็นเงิน 15,000เราก็บันทึกรับคืนกับขากับรายการที่ส่ง เดสินค้าส่งไปฝากขายเคฝากขาย เนี่ยเธอก็จะรู้แล้วว่าชิ้นละเท่าไหร่โดยเอา 5 หาร 5 อะไรได้ 15 5 3 15 แสดงว่าชิ้นละ 3,000 ถูกไหม เมื่อรู้ว่าชิ้นละ 3,000 เธอก็เอา 3,000 นะไปหารอีสินค้าที่ส่งไป ก็ส่งสินค้าไปทั้งหมด 120,000 หาร 3,000 สิ ก็จะรู้ว่าส่งไปทั้งหมดกี่ชิ้น 40 เนาะ ใช่ป่ะ เนี่ย 3 4 12 40 ชิ้น รู้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเขาส่งไปกี่ชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ ในวันที่รับคืนสินค้ามา ครูก็จะสรุปว่าส่งไป 40 ชิ้น ชิ้นละ 3,000 ต่อไปบริษัทรักชาติจ่ายค่าบรรจุหีบห่อสินค้าที่เหลืออยู่ที่ร้านผักกาดชิ้นละ 50 เธอก็ดูสิว่าเขาส่งคืนมา 5 ชิ้นนะเขาส่งสินค้าไปทั้งหมด40 ชิ้น 40 ชิ้น มี40ชิ้น ขายไป10ส่งคืนมา5เป็น15ใช่ป่ะ15ลบ40ก็จะเหลือ25ชิ้นถูกไหมไปคิดดูอีกทีหนึ่งนะ เธอก็เอา25คูณ50เธอก็บันทึกอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายทางด้านผู้ฝาก ผู้ฝากก็จะเดบิตมีค่าใช้จ่ายเกิดก็เดบิต ฝากขายเครดิตเงินสด เป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา25คูณ50ต่อไปร้านผักกาดขายสินค้าได้อีกเป็นเงินสด8ชิ้นชิ้นละ 4,000 ขายเชือก10ชิ้นชิ้นละ 4,500 ผู้รับฝากก็บันทึกขายไป แล้วก็จ่ายค่าขนให้ลูกค้าค่าหีบห่อก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดจับมารวมกันก็บันทึกค่าใช้จ่ายไป เสร็จแล้วรับชำระหนี้ 30,000 ลดให้ 10% ไอ้ที่ลดให้ 10% เป็นค่าใช้จ่ายของผู้ฝากก็ต้องเดบิตรับฝากแล้วก็ตัดเป็นหนี้ศูนย์ 2,000 เธอก็จะเดบิต เงินสดด้วย 30,000 ลบ 3,000 เพราะ 10% ของ 30,000 คือ 3,000 เป็น 27,000 แล้วก็เดบิตรับฝากขายด้วยส่วนลดคือ 3,000 กับหนี้ศูนย์อีก 2,000 ก็จะเป็น 5,000 แล้วก็เครดิตล้างลูกหนี้ออกเท่ากับ 32,000 ถูกไหมร้านผักกาดส่งเงินที่เหลือคืนให้ร้านรักชาติหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆและค่าในหน้าแล้วเธอก็คิดค่าในหน้า 20% ของยอดขาย ขายมี2ครั้งคือวันที่25กับวันที่10เอามาบวกกันแล้วคูณ 20% เสร็จแล้วก็หาเงินที่ส่งเธอก็ไปเปิดแยกประเภทรับฝากนะยอดคงเหลือในบัญชีรับฝากคือเงินที่ส่ง แต่ว่าเขายังเก็บเงินไม่หมดเพราะฉะนั้นยอดที่เก็บไม่ได้เธอก็ไม่ส่งให้เขาทำเป็นยอดยกไปยกมาในบัญชีรับฝากดูสิเนี่ย45ชิ้นชิ้นละ10ชิ้นนะก็เป็น 45,000 45,000 ลบ 32,000 45 ลบ 32เหลือ 12,000 ป่ะ เอ้ย 13,000 อ่ะ2 3 4 5น่าจะเหลือ 13,000นะลูกหนี้ที่ยังเก็บไม่ได้อีก 13,000 เพราะฉะนั้นเธอก็ทำเป็น 13,000 เป็นยอดยกไปยกมา ถูกปะละ45 ลบ 12อ่ะ เนี่ยยอดที่ยังเก็บไม่ได้ เป็นยอดเหลือ ลูกหนี้ที่เหลือ เธอก็เปิดแยกประเภทรับฝาก แล้วก็ทำเป็นยอดคงเหลือด้วยยอดลูกหนี้ที่เก็บไม่ได้คือ 13,000 เธอก็จะรู้เงินที่ส่งละ เสร็จแล้วผู้รับฝาก เสร็จแล้วเธอก็มาบันทึกทางด้านผู้ฝากผู้รับฝากส่งเงินเท่าไหร่ผู้ฝากก็เดบิตเงินสดเท่านั้น แล้วก็เดบิตฝากขายด้วยยอดค่าใช้จ่ายทางด้านผู้รับฝาก แล้วก็เครดิตฝากขายด้วยยอดขาย เสร็จแล้วเธอก็ดูว่าลูกหนี้เนี่ย DK ไม่เท่ากัน จะมีลูกหนี้เป็นตัวปรับให้มันเท่ากันเธอก็มาดูเนี่ยเขายังไม่ได้ส่ง 13,000 เธอก็ตั้งเป็นลูกหนี้ไว้ในวันที่รับรายงาน 13,000 โดยยอดที่ยังไม่ได้ส่ง เสร็จแล้วข้อนี้มันมีเงินอะไร เงินทดลองเนอะวันที่ผู้ฝากส่งเงินทดลองลูกหนี้อยู่ทางด้านเดบิตเธอก็ต้องเอาออกทางด้านไหนเครดิตถูกไหม เธอต้องเอาลูกหนี้ออกทางด้านเครดิต 10,000 โดยยอดของเงินทดลอง นะ แล้วเธอก็ตั้งเข้าไปทางด้านเดบิตโดยยอดที่ยังไม่ได้ส่ง 3,000 DK ลบกันเพราะฉะนั้นก็จะเหลือยอดสุทธิทางด้านเดบิตนะครูก็จะสรุปว่าวันที่รับรายงานเธอจะต้องเดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายโดยยอดที่ยังไม่ได้ส่งคือ 3,000 เธอไปทำอีกทีสิว่าครูคิดเลขถูกไหม นะ 3,000 แล้วเธอก็คำนวณหา กำไรหรือขาดทุนจากการฝากขายเธอก็ดูว่าเหลือกี่ชิ้น นี่ 10 15 15 25บวก8 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33ส่งไป40 สินค้าก็จะเหลือ7ชิ้น ใช่ไหม ไปคิดอีกทีเนอะ เอา7ชิ้นเธอก็ไปคำนวณหาสินค้าเหลือ7ชิ้นราคาทุนชิ้นละนี่ไง 3,000 นะบวกค่าใช้จ่ายก่อนขายที่เกิดขึ้นทางด้านผู้ฝากผู้ฝากก็จะมี 2,500 ผู้รับฝากครูบอกมีตัวเดียวคือค่าขนเข้า 2,900 เธอก็บวกกันคูณที่เหลือ7หารที่ส่งไปทั้งหมด40แล้วมันก็มีอีกยอดนึงอียอดเนี้ย นะไม่รู้เท่าไหร่เธอไปคูณเอา25คูณ50เนี่ย5 5 25 5 2 10 11 12 1,250ป่ะเอา 1,250 เนี่ยยอดที่จ่ายไปวันนี้คูณที่เหลือคือ7ชิ้นส่วนที่เหลือขณะนั้นคือ25เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเฉลี่ยจะมี2ก้อน แล้วก็บวกกันเป็นสินค้าเหลือแล้วก็ไปคำนวณหาว่ากำไรหรือขาดทุน อันนี้มันเป็นเพอริมันก็จะมีสินค้าส่ง เธอก็เอาสินค้าส่ง DK ลบกันแล้วปิดไปลดยอดต้นทุนขายพาร์ทไปกำไรขาดทุนนะแต่นี้เธอก็มาดูข้อ10เหมือนกันอะบริษัทอาทิตย์ส่งสินค้าไปฝากอังคารขาย50ชิ้นให้ขายชิ้นละ800ไม่ได้บอกราคาทุนชิ้นละเท่าไหร่ถูกไหมโดยให้ค่าในหน้า 15% ของยอดขายรายการเกี่ยวกับการฝากขายมีดังนี้ เขียนชื่อบัญชีเราเอาไว้เดี๋ยวค่อยใส่เงินก็ได้เดี๋ยวเราก็รู้ นะ เราก็จะเดบิต เพอร์เพชรหรือเพอริ เพอริเหมือนเดิมเดบิตฝากขายร้านอังคารเครดิตสินค้าส่งไปฝากขายเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเลขนะ ต่อไป วันที่2อาทิตย์จ่ายค่าขนเข้าผู้ฝากจ่ายค่าใช้จ่ายก็ต้องบันทึกไว้ในบัญชีฝากขายและเงินสดอังคารผู้รับฝากจ่ายค่าขนเข้าเอาค่าขนเข้าก่อนเดี๋ยวเงินล่วงหน้าค่อยเอาอีกรายการแล้วกันเนาะ เธอก็เดบิตรับฝากแล้วก็เครดิตเงินสดด้วยยอดค่าขนเข้า 1,800 แล้วก็ส่งเงินล่วงหน้า 9,000 ก็เหมือนเดิมเดบิตรับฝากเครดิตเงินสด 9,000 เมื่อคนนี้ส่งผู้ฝากก็รับผู้ฝากก็จะเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้ผู้รับฝาก 9,000 ส่งคืนมา5ชิ้น เป็นเงิน 2,500 ก็บันทึกรับคืนกับขาบัญชีเนาะกับขาบัญชีเดบิตสินค้าส่งไปฝากขายเคฝากขายก็จะรู้อ่ะ 2,500 ใส่ไปเอา5หาร 2,500 ก็จะรู้ว่าชิ้นละเท่าไหร่500เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าชิ้นละ500กลับไปใส่ตัวเลขของรายการแรกได้แล้ว เธอก็เอา50ชิ้นคูณชิ้นละ500อ่ะใส่ตัวเลขเข้าไปนะทำเอา ต่อไปวันที่10ร้านอังคารจ่ายค่าโฆษณา 2,600 ให้คิดคืนได้ไม่เกิน 2,000 เธอก็รับฝากด้วยยอดที่ให้คิดคืนคือ 2,000 ที่เกินมาคือค่าโฆษณา แล้วก็เครดิตเงินสดด้วยยอดเงินที่จ่ายต่อไปขาย15ชิ้นจ่ายค่าใช้จ่ายในการขาย 1,500 อ่ะเขาบอกให้ขายชิ้นละเท่าไหร่800เธอก็บันทึกขายไปแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายต่อไปขายเชือก20ชิ้นจ่ายค่าใช้จ่ายเธอก็คูณไปแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วรับชำระหนี้10เนี่ย 10,000ให้ส่วนลด 5% ตัดเป็น0 1,000ก็เหมือนข้อตะกี้นี่แหละ 10,000 คูณ 5% ได้500ป่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ได้เงิน 9,500 เดบิตเงินสด 9,500 ส่วนลด500ก็ต้องคิดคืนก็เป็นรับฝากแล้วก็ตัดเป็นหนี้ศูนย์อีก 1,000 ก็เป็น 1,500 เนาะรับฝากดี 1,500 K ลูกหนี้ก็เป็น 11,000 เสร็จแล้วอังคารส่งเงินที่เหลือพร้อมเงินค่าขายหลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยเธอก็คิดค่านายหน้าให้เขาตามข้อตกลงคือกี่เปอร์เซ็นต์ ค่านายหน้า 15% เสร็จแล้วก็เปิดแยกประเภทรับฝากยอดคงเหลือในบัญชีรับฝากคือเงินที่ส่ง อันนี้เขาไม่ได้ให้เธอเปิดใช่ไหมถ้าไม่ได้ให้เธอเปิดเธอก็ไปเปิดในเศษกระดาษเอาหรือไม่ใครคิดแบบไม่ต้องเปิดก็ได้เอารับฝากที่อยู่ DK ทำไมกันลบกันยอดที่ได้คือเงินที่ต้องส่งแต่ มันมีขายเชื่อเธอเก็บเงินได้ครบยังถามเธอ20ชิ้นชิ้นละ800 8 2 16 16,000 ครูคิดถูกป่ะเนี่ยน่าจะถูกนะ 16,000แต่เธอเก็บเงินได้ 10,000 และตัดเป็นหนี้ศูนย์อีก 1,000 ก็เป็น 11,000 ลูกหนี้เธอเคออก 11,000 เพราะฉะนั้นลูกหนี้ยังค้างอยู่ 5,000 ถูกไหมแสดงว่า 5,000 ที่ยังเก็บไม่ได้ยังไม่ส่งคืนเธอก็ลบเพิ่มอีกเท่าไหร่ 5,000 ถ้าเธอเปิดแยกประเภทเธอจะเอาเป็นยอดยกไปทางด้านเดบิตมาเป็นตัวหักถ้าไม่ได้เปิดแยกประเภทเอาง่ายๆนะถ้าไม่ได้เปิดแยกประเภทเธอก็เอารับฝากที่อยู่เครดิตบวกกันเอารับฝากที่อยู่เดบิตบวกกันแล้วจับมาลบกันยอดคงเหลือก็คือเงินที่ต้องส่ง แต่ยังเก็บไม่ได้อีก 5,000 เธอก็ลบเพิ่มอีก 5,000 เพราะ 5,000 นี่เราจะไม่ส่ง ก็จะได้เงินที่ส่งแล้วก็เสร็จแล้วผู้ฝากนะเขาส่งเงินเท่าไหร่ได้รับเงินเท่านั้นเดบิตเงินสด แล้วก็เดบิตฝากขายด้วยยอดค่าใช้จ่ายแล้วก็เครดิตฝากขายด้วยยอดขายเดเคมันยังไม่เท่ากันหรอกมันจะมีบัญชีลูกหนี้ผู้รับฝากขายมาปรับให้มันเท่ากันแต่นี้เธอว่ามันควรจะอยู่ทางด้านไหน ลูกหนี้ผู้รับฝากขายเขายังไม่ได้ส่งเรา 5,000 ในวันที่รับรายงานเราต้องมาบันทึกไว้ทางด้านเดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายด้วยยอดที่ยังไม่ได้ส่งคือ 5,000 เสร็จแล้วนี่มันมีเงินอะไรเนี่ยเงินล่วงหน้าวันที่ผู้ฝากได้รับเงินล่วงหน้า ผู้ฝากจะเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายนะผู้ฝากนะเครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายเมื่อเขาคืนเราก็ต้องเอาลูกหนี้นี้ออกทางด้านเดบิต นะ เราก็ต้องออกเดบิต ด้วยยอดเท่าไหร่ 9,000 เพราะฉะนั้นครูจะสรุปว่าในวันที่รับรายงาน ครูจะมีลูกหนี้ผู้รับฝากขายอยู่ทางด้านเดบิตเนี่ยด้วยยอดที่ยังไม่ได้ส่ง 5,000 กับด้วยยอดของเงินล่วงหน้าอีก 9,000 เป็น 14,000 นะเธอไปดูว่าใช่ปะ เดบิตเงินสดด้วยยอดเงินที่ส่ง เดบิตฝากขายด้วยยอดค่าใช้จ่ายที่ผู้รับฝากขายคิดคืน แล้วก็จะเดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายด้วยยอดที่ยังไม่ได้ส่งกับเงินล่วงหน้าคือ 14,000 เครดิตก็จะเป็นฝากขายด้วยยอดขายเสร็จแล้วเธอก็ไปคำนวณหาสินค้าเหลือเหมือนเดิม มันก็ต้องแบ่งอันนี้มีค่าบรรจุหีบห่อระหว่างไหมไม่มีเนาะ อ่าน ค่าใช้จ่าย ก่อนขายก็จะมีนี่ 2,700 ทางด้านผู้ฝาก ผู้รับฝากก็มีตัวเดียวคือค่าขนเข้าจับมาบวกกันแต่นี้หาสินค้าเหลือกี่ชิ้น ส่งคืนมา5ขายสด15เป็น20 20บวก20เป็น40 40หมดแล้วง่ายกว่าข้อ 9 อีก 40 ลบ 50 ก็จะเหลือ 10 ชิ้นนะเธอก็ 10 ชิ้น ชิ้นละ 500 คูณเข้าไป แล้วบวกค่าใช้จ่ายเฉลี่ยก็คือ 2,700 บวก 1,800 แล้วก็คูณ 10 หาร 50 ก็เสร็จแล้ว เพราะมันมีนี้มันไม่มีที่แบบข้อ 9 ที่ว่าขายไปแล้วจ่ายค่าใช้จ่ายแบบนั้นไม่มีง่าย เสร็จแล้วเธอก็หากำไรขาดทุนแค่นั้นเองก็มีแค่นี้เนาะ